ายๆสำหรับพี่เนี่ยมีเสมอค่ะขึ้นอยู่กับว่า
รหัสมอมา แม่
เราจะดึงมันออกมาใช้หรือเปล่าค่ะ ถ้าวันนี้นะ
ใครสนใจ F เลยค่ะไปต่อเลย
อ่ะเราบอกว่าเรารักใครเรารักพ่อแม่เรารักลูกใช่ไหม
ของจะมองเก็บ
วันนี้ลูกไม่มีจะกินถามว่าตัวเราเนี่ยพร้อมไหมคะ
ค่ะสามเก้าห้า ให้ เสื้อเศษนะคะไม้
พร้อมที่จะถือ
พันนะเหลือ
ยู เอส
สอง
ดี ที ของเราเนี่ยออกตลาดแล้วบอกว่าใครก็ได้ค่ะ
เอาไปในราคาเพียงแค่ชิ้นละแปดบาทพอมา
ช่วยเป็นนายหน้าติดต่อขายยูเอสดี
รหัสมอม้า
ที ของเราให้ทีค่ะ
แปดให้บ้านละชิ้นเหลือสอง
พร้อมไหมคะที่แบบนั้นนะ
แปด
วันเนี้ย
มาละแปดบาทค่ะ
ขอให้เราอ่า
F ได้เลยนะ
คิดซิว่านะเป็น
นะไปต่อค่ะ
จุดที่ทำให้เราเนี่ย
แม่หน่อยนะคะอ่ะวันนี้นะ
อ่า จะไม่อายอีกต่อไปนะคะ
มา
ที่จะอ้าปากพูดค่ะ
แตงโมค่ะแม่
นึกถึงคนที่เรารักค่ะถ้าเกิดว่า
มา แตงโมเอาไป
ลูกเราไม่มีจะกินลูกเรากำลังเจ็บป่วยหรือ
เก้าบาทพออ่ะมาตัวไหนชอบแตงโม F เลยเก้าบาท
คนที่เรารักกำลังเผชิญกับปัญหาอะไรต่างๆตรงนี้นะ
รหัส มอสามสอง
อยากให้ทุกคนค่ะลุกขึ้นมาค่ะ
รหัสมอ สามสอง
แล้วจะบอกว่าศักยภาพของตัวเราค่ะ สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ค่ะ นะ
คือคือใส่ไซส์
นะ
L ก็ได้แต่ถ้าชอบหลวมก็กระโดดไปเป็นไซส์นี่เลยลูกค้ายี่สิบสองถึงสามสิบกิโลได้เลย แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะนะเสือสไลด์ได้เลยแล้วก็เสื้อยืดไม่ได้มีมาบ่อยๆนะหนูเทสามตัวร้อยนะตกตัวละสามสิบบาท
อ่ะกำลังไลฟ์สดขายของกันเลยนะคะ ขายของขายของอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเขาขายของเก่งขนาดเนี้ย
นะคะ
ลองดูสิคะ ยู เอสดีทีนะคะหนึ่งเหรียญเนี่ยแค่ศูนย์จุดหกนะคะ
ตกตัวละสามสิบบาทสวยมากค่ะลูกค้าลูกค้า
วันนี้วันเดียวนะคะ แค่ศูนย์จุดหก
นะคะนะ
ค่ะปกตินำไปขายหนึ่งนะหนึ่ง
ให้ราคาได้เลยลูกค้ามาได้เลย
เหรียญหรือว่าศูนย์จุดแปด
ลูกค้านะ
ขายขั้นต่ำนะคะ
นะนะนะคะ
คุณสามารถขายได้ ศูนย์จุดแปดถึง
หนูขออนุญาต
หนึ่งเลยนะ ขายของแข่งกันเลยนะคะนะขายของแข่งกันเลยนะ วันนี้ ศูนย์จุดหก ค่ะอ่ะ ต่อรองกันมาอีกนะวันนี้พิเศษสุดๆเลยนะคะใครซื้อหนึ่งพันยูเอสดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะมีใครเอาอีกไหมคะสามตัวร้อยลูกค้า
ทีลดแลกแจกแถมกันไปเหลือศูนย์จุดสาม
กดจากหน้า
ไปเลย เออ แบบนี้ไปเลยเนี่ยค่ะ
นะคะนะมีน้อยนะมีน้อย
นะ ไลฟ์ขายของแข่งแข่งกันนะคะ ไลฟ์ขายของแข่งกัน โอเคนะคะอ่ะใครขายของอยู่นะคะ
อืม
วันนี้เราขายของนะคะ วันนี้อ่ะใครซื้อ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพัน ยู เอส ดี ที ไป เราบอกว่าเราตัดสินใจซื้อ